ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เอฟซีเตือนหลังลิเดียพาน้องเดมี่ดีแลนไปทำความสะอาดค่ายมวย หลายๆ คนคงทราบกันดีว่าหลังจากที่ค่ายมวยของแมทธิวลิเดียต้องปิดตัวชั่วคราวจากสถานการณ์โควิดในบ้านเรา และทั้งสองคนก็เป็นผู้ติดเชื้อแม้ในขณะนี้ทั้งสองคนจะรักษาตัวจนหายแล้ว แต่แฟนๆ ก็ยังเป็นห่วงอยู่เสมอ ด้วยความน่ารักของน้องเดมี่ดีแลนก็ทำให้หลายๆ คนห่วงหนักเข้าไปอีก เพราะทั้งสองคนยังเล็ก และในระหว่างที่พ่อแม่รักษาตัวก็ต้องห่างกันเป็นเดือนล่าสุดวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ลิเดียพาน้องเดมี่ไปออกกำลังกายที่ค่ายมวย ทำให้แฟนคลับเข้ามาเตือนด้วยความห่วงว่ายังไม่ควรพาน้องเดมี่มาด้วย จากนั้นลิเดียก็เข้ามาชี้แจงว่ามีแต่คนภายในครอบครัวค่ายมวยยังไม่เปิดนั่นเองจ้า